ดีครับวันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel อีกแล้วนะคะวันนี้จะมาเล่นเกม Survival and Craft นะครับ
เอา
แล้วก็จะเล่นกับโปลิสบรรยายหน่อย
สวัสดีครับ ขอหน่อย
ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
อันนี้คือเด็กจอมทำลายนะครับ คนนี้ วันนี้เราจะมีเด็กจอมทำลายคือโปลิสเพราะว่าเมื่อกี้เขาเล่นนะครับ แล้วโปลิสอะไปทำลายเครื่องไอ้อันนั้นอะ
ไอ
เครื่องอะไรนะ
ไอ
ไอเรดาร์
เออเรดาร์พัง
เออ
น็อตกดเข้าเซิร์ฟเลยครับ
ครับ โอเค โอเค
อย่าลืม save ด้วย เอ้ยอย่าลืมมันนั่นด้วย
ก๊อปปี้
ใช่ ขึ้นมา
มาแล้ว network connect แล้วโปลิสอ้าว
โอเค
เดี๋ยวแป๊บ มันเข้ายัง
เดี๋ยว
อยู่ไหน
เขาบอกเลย
อืม
บอกเลย
อ้าว
บอกเลย
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องเดี๋ยวบอกตอนท้าย โอเคตอนนี้นะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะพาไปทัวร์ก่อนว่าแพเขามีอะไรบ้าง ตรงนี้คือเครื่องกรองน้ำอย่าสงสัยนะครับว่าทำไมต้องทำเยอะ มีเด็กคนหนึ่งพี่ก๊อตนะครับ อืมมาสร้างไว้เพียบ เพราะว่า น้ำจำเป็น
ขาดแคลน
น้ำขาดแคลนน้ำจำเป็นมากก็เลยสร้างไว้เต็ม เนี่ยชั้นสองก็มี ชั้นสามก็มีเครื่องกรองน้ำฝนนะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกสวนที่ปลูกผัก ใครจะปลูกสวนนะ ทีนี้ตรงนี้ก็คือ water tank มันเป็นที่แบบ
ว่าแต่แทง
water tank มาจากไหน
ยิงปืนนะเฮีย
อย่าอย่าอย่า ปืน flare อย่ามันเสียลูกกระสุน
มีอันนึงด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวมีอีกอันนึงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเขาเก็บไว้ในกล่อง
นี่นะ น้อยมานี่หน่อย
อะไร
มาบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าอันเนี้ยถ้าใครเล่นเรียนอ่ะอันนั้นเนี่ยมัน มันสามารถเกิดอันนี้ยังไง
เออฝากคอมเมนต์ด้วยจะได้ไปหาวิธีนะครับ
ใช่
ฝากคอมเมนต์ไม่งั้น เอาไม่ได้เกมบั๊กแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ถ้าออกไม่ได้ก็คือ
บั๊ก
ก็ต้องทำแบบนี้อะไรอ่ะดูดูดูที่มือพี่สิ
อย่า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 เดี๋ยวให้น้องคอมเมนต์ก่อนน้องๆที่ดูอ่ะคอมเมนต์ก่อน
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์หน่อยนะครับ
เออ
เราไม่รู้จริงๆเราเพิ่งมาเล่นได้
ได้ประมาณ
ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์เออ เพราะเพิ่งโหลดมาเอง โหลดมาแป๊บเดียวเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
อันนี้คือแมปของ
ของอาฮอต
ฮอนะครับ
อืม ทีนี้ เอ่อ ชั้น ชั้น ชั้นสอง มีเครื่องทำน้ำเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรบ้าง มีกล่องมี
นี่นะครับมันก็จะมี อันนี้นะ
ตู้ปลาอควาเรียม
ไอ อควาเรียมนะครับผมแต่ว่านี่นะ
ตรงนี้
มันก็มีต้นมะพร้าวแล้วนะครับผม ดูสิ
ใช่
ต้นมะพร้าว
มะพร้าวเขียวมาก
ใช่โคตรสวย
เอ่อแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำ อยู่ตรงนี้ เปิดน้ำได้แต่ว่าน้ำไม่เต็ม ไม่รู้เป็นอะไร
มาเตรียมไว้ถ้าใครรู้นะครับทำให้น้ำเต็มก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
บางทีอาจจะไม่ได้บั๊กก็ได้บางทีเขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้หรือไหลลงท่ออ้าวตก ทีนี้ไปไปเริ่มทำกันเลย เราจะทำอะไรกันก่อนดีเกี่ยวของ
ตอนนี้พี่มีมอเตอร์แล้ว
มอเตอร์อ่ะของเต็ม
เอ้ย เออแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ
ขอเอากะหล่ำปีไปกิน
ขอเก็บของก่อน
เดี๋ยวขอเอากะหล่ำปีไปกินก่อน
พี่ขอกระปีได้ไหม
อ้าวไม่ทันแล้วกินไปแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวของเต็มนะครับ ขอเก็บของก่อน เก็บของ
เขาจะเก็บของของพี่นะในกล่อง
อืม
กล่องแรก
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเก็บของก่อน โอ้ย กล่องไหนเนี่ย
อันนี้ของพี่ ของ
เอาละ
อันนึง
เอาข้างบนใช่ไหม
แล้วแต่เลย
ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ อันนี้กล่องเก็บทุกอย่าง ที่เก็บได้อะ อันนี้โพลิสเก็บไว้ทำไมเนี่ย
อะไรพี่ไม่
ตาข่าย
พี่ไม่เคยเก็บไว้ตรงนั้นนะพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีตรงนั้นด้วย
ใคร ใครเก็บอะ
ไม่รู้พี่ก๊อตมั้ง
เด็กก๊อต พี่ก๊อต <laughs> พี่ก๊อตแกล้งเด็กนะครับ ทีนี้ก็ เก็บแค่นี้ ก่อน
เกี่ยวของนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมาเกี่ยวของสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเก็บธนูก่อน
อืมโอเค
อืม
ถ้าใครจะเล่นนะครับเราจะแปะชื่อเกมไว้ให้นะครับ
อืม
ใต้เม้นต์นะครับผม
Survival and Craft นะครับ แปะชื่อ
ไม่รู้จะลงวันไหนนะเฮียนะ
อืม
หรือว่าจะลงวันนี้หรือว่าจะลงพรุ่งนี้
ลงวันไหนก็ได้อะที่ว่างอะ
หรือจะลงพรุ่งนี้ก็ได้
ตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะทำเพราะของเติมนะครับ อะไร
ไม่มีอีกห้านาที
เดี๋ยว ก่อนนะครับ
รอพ่อค้ามาแล้วผมก็
ถ้าพ่อค้ามานะครับ ถ้าภาคนี้พ่อค้าไม่มาก็ไม่เป็นไร ถ้ามาก็คงจะดี
นะครับ
อะไร
พาร์ทนี้รอสักกี่นาทีสิบห้านาทีเหลืออีกยี่สิบนาที
โอเค โอเค ฮะ
ยี่สิบนาทีดีกว่าเนาะ
จะยี่สิบนาทีเหรอ
ใช่
ได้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 
ก็จะได้นาน มันก็จะได้พ่อค้ามานานๆหน่อย
น่าจะเล่นทั้งวันของในเกม ยี่สิบสี่ชั่วโมงของในเกมเลยมั้ง
หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงของเกมละ
หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงของในเกม
อือฮึ
ถ้างั้นยี่สิบสี่นาทีก็คือเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงของในเกม
ใช่
โอเค ตอนนี้ยังไม่หิวนะไม่หิวอะไร ไปเกี่ยวของก่อนนะครับ
ซื้อ
นี่สาหร่าย
อืม แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเขาจะพาไปดูก่อนนะครับ ว่าอันไหนคืออะไรบ้าง อันนี้คือตะขอไว้สร้างตะขอเกี่ยว อันนี้คือตะขอเกี่ยว ส่วนนี้คือเชือก อันนี้คือค้อน ค้อนไม่ใช่ทำลายบ้านนะ ค้อน ค้อนสร้างบ้าน อันนี้คือ ครับ ถ้วยเหรอ ถ้วยหรือแก้วเนี่ยแหละ แล้วก็
ถังน้ำ
bucket ถังน้ำ แล้วก็ที่ตกปลาแบบไม่มีอันนั้นอ่ะ
ปลา แบะแบะ
ไม่มีไม่มีที่หมุนอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่มีรอก
เออ แล้วก็
แล้วก็ อันนี้ก็แบบไม่มี นี่ก็ที่
ที่แทงฉลาม
แล้วก็ที่ไม่มีแบบงอกหอก
อันนี้
ขวานทำลายบ้าน
ขวานทำลายบ้านแล้วก็ไปทำโคโคนัท เออ โคโคนัทเราปลูกแล้วนี่ แล้วก็อันนี้คือเหยื่อล่อฉลาม
แล้วก็ ยอฉลาม
อันนี้
แล้วก็นี้ก็สมอไม่ใช่สมอ
มันคือแบบตะข่าย ตะข่าย
ตะข่าย
ตะข่ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็นี้ก็คือกาว
กาว อันนี้
ก็คือธนูแล้วก็นี้ก็คือตะปู
ธนู อันนี้ ลูกธนู อันนี้เบ็ดตกปลาแบบมีอะไรนะ โฟโฟพูดหน่อย
เบ็ดเบ็ดตกปลาที่มีรอกแล้วก็ แล้วก็อันนี้ เป็น
เป็นแบบที่แทงฉลามแบบเป็นหินแบบอะไรประมาณนี้เหล็ก
มี
แล้วก็อันนี้คือ
แล้วก็ ธนูอาบยาพิษ
โคโคนัท
คือคนนั้นแล้วก็ต่อไปก็ถังสีแต่ว่าถังสีมันหายากมาก
ทางสี แล้วก็เป็นอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะแป้งทาสี
อะไร
แป้งทาสี
ไม่ใช่แปรงทาสีมันพุเหรอหรือว่าแปรงทาสี
มันเขียนว่า brush
นั่นน่ะ เออแปรงทาสีน่าจะเป็น
อันนี้คือเหยื่อล่อฉลามแบบยาพิษ แล้วก็อันนี้คือ เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นพวก
กล่องกล่อง
ขนมปังอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องใช้เงิน
ใช่ มันต้องใช้เงิน
ชึบ ชึบ
โอเค พาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาว โอเค ใกล้สิบนาทีแล้วแป๊บเดียว ทีนี้ วันนี้จะปลูก ผัก อ้าว
ชึบชึบ
โอลีดไปเอาโครงเอาหายไปไหนหมดอ่ะ จะตายเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ถ้ามีเคล็ดลับนะครับ ใครจะตายหรือไม่มีน้ำไม่มีของอะไรให้กินนะครับ บอกเลยให้ทิ้งของให้หมดแล้วให้ลงไปให้ปลาปลาฉลามกินแล้วก็รีบขึ้นมาให้เกิดมาแล้วก็เก็บของเนี่ยแหละคือเคล็ดลับ
มาเร็วฉลามมางาบหน่อย มาแล้วมาแล้ว
โอเค โอเค นี่คือเคล็ดลับนะคะ นี่คือคนที่เกียจตาย นี่คือวิธีคน
ทำไมไม่ตายอ่ะ
อ้าวยังไม่ตายเหรอ
มานี่หน่อยเซ่ฉลาม
นี่คือวิถีคนขี้เกียจตายนะครับ ดูให้ดีๆ
อ้าม
คนเล่นเกมมันหนีอ่ะโพลิส โปลิเกิดยังเกิดใหม่นะ
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
โอเคเก็บมาเก็บของ อันนี้คือวิถีนะครับ เอาไปลอกเลียนแบบกันได้แต่อาจจะโกงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร
โอเคแล้ว
โกงเกมไม่ใช่โกงเกม
กางเกง
ด้วย
ใน
ไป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 ทำ
เข้าวิน
ไปไป ทำน้ำไปทำน้ำไปทำน้ำก่อน
โปเตโต้โอเค
โอเควิธีทำน้ำก็ง่ายมากนะครับ ใส่ไม้ใส่ น้ำแล้วก็เอา แก้ว นะครับวาง แล้วก็ไฟก็ติดเลยไม่รู้เผาไฟยังไง แต่มันติดให้เอง
แต่ตอนนี้เราก็รอพ่อค้ามานะครับ
รอพ่อค้ามา
เราไม่ได้ใช้
ถ้าพ่อค้าไม่มา part นี้ก็ เสียดายเนาะ
ก็จะรอพ่อค้านะครับ
ก็จะรอพ่อค้า ถ้าวันนี้พ่อค้าไม่มาก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ขอยี่สิบสี่ชั่วโมงในเกมรัก
ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงในชีวิตจริงครับ แค่นี้แหละครับ เฮ้ยตกน้ำเฮ้ยตกน้ำ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในรัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงในรักเลย
โอเค ขอทิ้งของ
โอเคเราเราจะทำเป็น อี พี อี พี นะครับ
อืม
แล้วก็ อี พี หน้าหรือหรือ
อันนี้คือ
อี พี
อี พี สอง
อี พี สาม อี พี สี่ พี่คอนน่าจะมาด้วยนะครับก็ อี พี สองก็จะเล่นแบบ
แต่ว่าถ้าพี่ก๊อตไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเนาะ
เอาดูที ใช่
เพราะพี่ก๊อตไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว เพราะพี่ก๊อตชอบแกล้งเด็ก อ้าว up level โบลิไปดูของให้หน่อย นะ
ของโอเคอุ้ยมีอันนี้ด้วยยาวดูดิ
มีของหลายอย่างเดี๋ยวครับไปดูก่อนนะครับ ใน Quants Basic เอ่อมันคืออะไรเนี่ย Rack
อะไรเนี่ย
รักรักเฮ้ยฉลามฉลามอยู่ไหน
ยาฉลามมา
อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมันกัดตรงนั้นมันกัดบ้านทำน้ำบ้านอีกหลัง
อุ้ย
มาแล้วแทงมันอืออือ
เอาดิ
ตายแล
ตายแล้วเดี๋ยวจะเก็บเนื้อฉลามนะครับ
้ว มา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 
แต่มันไม่ผุดขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวฮอเดี๋ยวฮอเดี๋ยวฮอเก็บเอง
ไม่ผุดขึ้นมา
บางทีมันก็อาจจะบั๊กนะครับ ทีนี้เอาใส่กล่อง นี่
เนื้อฉลามนี่มันกินอิ่มเลยนะครับงานเดียว
แล้วมันก็จะทำให้หิวน้ำด้วย
แต่ตอนนี้ทำไม
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอันนี้มันคืออะไรอะรัก มัน น่าจะเป็นคล้ายๆ rack
แรกคืออะไร
มันมันเหมือนเป็นผ้าไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ
แล้วนี่คืออะไร
clock มันคือนาฬิกาก้างปลาทู <laughs> ดูสิมันมี
ซื้อไหมอย่าซื้อไหมนาฬิกา
มันต้อง ใช้กาวใช้ ทำไมมันมีก้างปลาทูแต่ไม่ใช้ปลาทู เออ ถ้างั้น โปลิสจะคราฟเหรอ
ใช่
โปลิสคราฟเองนะพอของนะครับไม่พอ ตอนนี้ขอกินน้ำก่อนนะครับหิวน้ำมาก แล้วก็จะเอาอันนี้ใส่แทน ฮ่า
โอ้ยฮอตมีมีเชือกไหม
เชือกเหรอ
ไอ้ไม่ใช่มีเชือกไอ้ ตะข่ายเนี่ยไอ้ตะไคร้เนี่ย
ตะไคร้ ไอ้สาหร่ายอะเหรอ
ใช่
มีอยู่อันเดียวไป แล้วเดี๋ยวอย่าไปเอาลอยลงสู่ทะเลให้หายไปนะ
โอเคโอเคพี่อยากทำอย่างนั้น
เพราะว่าอย่า อย่า บริ อย่าทำแบบนั้น อย่าไปลอยลงสู่ทะเลให้หายไปนะ
ไอ้ฮอตมาดูนี่
อะไร
แป๊บนึงนะ
อย่าอย่าลอยลงสู่ทะเล สิบสามอัน
ฮอตอย่า
ไอ้ฮอตเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยว
ขอคืนขอคืน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาให้ พรุ่งนี้อาจจะเอาลอยลงสู่ทะเลทำไมอันนั้นหายากไหม มันไม่ค่อยมาด้วยช่วงนี้
เนี่ยกล่องกล่องแบบนี้มันก็ได้ปืนไหมครับได้ปืนใหม่แล้วครับช่วงนี้ได้ปืนบ่อยมาก
ใช่ครับ
พออยากได้แบบไม่มาพออยากอยากได้แบบมาได้มาดีจริง
เออนะครับอาจจะเป็นเหมือนไอ้อันนั้นก็ได้โปลิสจำเกมมาครับตอนนั้นได้ปะตอนเนี้ยเขาเด็กๆอ่ะอยากได้วัวได้หมูอยากได้หมูได้วัว จำได้ไหมเอ้ยพ่อค้าพ่อค้าโปลิส
จะมาอีกไหม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสาม
รอก่อนยารอก่อน ตอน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 นี้นะครับพ่อค้ากำลังมานะครับแต่ ซีรีส์นี้พ่อค้ามาแน่นอนครับเพราะว่าขึ้นสัญลักษณ์แล้วครับ อีกกี่วิครับ
อีกสิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
โอเครอก่อนครับ อย่าเพิ่งพูดครับรอรอสิบวิครับ
เดี๋ยวลูกกระสุนมีไหม
พี่มีพี่มีเนี่ย
โอเคโอเค
พี่ชักไปแล้ว
อืมพร้อมเดี๋ยวหาก่อนนะเดี๋ยวหกห้าสี่สาม สองหนึ่ง ศูนย์หาก่อนหามันอยู่ฝั่งไหนพ่อค้าพ่อค้าอยู่ฝั่งไหน
นี่ไงอยู่อยู่ฝั่งนี้
พ่อค้าอยู่ทางเดิมเลยยิงเลยยิงเลย
รอก่อนรอรอให้เขามาใกล้ๆก่อน
จะรอทำไมล่ะพ่อค้าเขาเห็นอยู่แล้วพ่อค้าเขาไม่ได้ตาไม่ดีนะ
ตาบอด
โอ้ยโพลิก็ชอบหาเรื่องพ่อค้าเขาตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวรอกัน
เป็นคนอะไร
เติ้งครับ
เป็นนักเลงเหรอ
ยิงเลยครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
กระโดดลงไปเลยครับ
ลอยลงสู่ทะเล
ไปเลยครับ
ให้หายไปเขาขึ้นมาก่อนแล้ว
นะครับก็นี้นะครับ
ขายของก่อนนะครับ เอ้ยโหของราคาขึ้นอย่างเยอะ
เลยราคาขึ้นเหรอ
เดี๋ยวไปดูตารางก่อนว่าอะไรราคาขึ้น
น้อง ไอ้นี่ราคาขึ้นเหล็กไงเดี๋ยวพี่ไปเอาเหล็กของพี่ดีกว่า
ปลาผีเสื้อ อืมปลาผีเสื้อราคาขึ้นไปเอาปลาผีเสื้อมาแล้วตกได้เยอะ
ไปเอาเลยไปเอาเลย ไปเอาเลยครับ
โอเคแต่เออลืมไปแล้วป่าว่าเขาเอาไปย่างแล้วเนี่ย
เออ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 นะ
<laughs> พ่อค้าปลาผีเสื้อย่างได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ได้ป่ะลองดูสิ
ไม่รู้ หนึ่งบาท
ปลาผีเสื้อ
หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์
ดังหนึ่งบาทเอง ขายเถอะ เพราะเราไม่ใช่
ปลาผีเสื้อมันลงไม่ใช่หรอยะ
ฮะ
ปลาผีเสื้อมันลงไม่ใช่หรอ
ไหน
ดูสิ
มันขึ้นนะ
ไหนขึ้น
บางทีอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ
อืม
บางทีอาจจะบั๊กโอเค
ไม่จะเป็นไปได้
อันนี้แค่ part หนึ่งนะครับ part หนึ่งพ่อค้าก็มาแล้ว part สอง part สามอาจจะมาอีกเฮ้ยพ่อค้ามีแบบโปสเตอร์เครื่องบินด้วย
ได้ พวกเขามีโปสเตอร์ไหมครับ
โปสเตอร์ก็เนี่ยไงวางอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมโปสเตอร์เครื่องบิน
อืม
เครื่องบินแอร์บัส
พัดแอร์เครื่องบิน
ส่วนจะเอ้ย
พวกค้า
blueprint toilet paper
พี่เขามีไฟด้วย บุกินอะไรอันเนี้ย
blueprint toilet paper
ซื้ออันนี้มา
ซื้อไมโคร
ซื้อไมโครเวฟไป
อ่ะโปรลิสซื้อไปแล้วอ่ะกำลังจะกดเลย ไม่เป็นไรขอไปกินน้ำก่อนนะครับ
ฮอตเอาหลอดไฟไหม
หลอดไฟเหรอ
อืม
อืมหลอดไฟเหรออ้าว โปลิสพ่อค้าหนี
ไหนอ้าว
พ่อค้า เอ้ยพ่อค้าคนบ้า
ยิงปาดสะบอวันนี้
เฮ้ยหาเรื่องแล้วพอเนี่ยพ่อค้ายังไม่ทำขายยังเพิ่งขายแค่หนึ่งบาทเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อค้าก็กลับมาเอง part สองขอให้มาถ้าไม่มาถ้าพ่อค้ามา part สามแล้วโดนสิ่งนี้แทง ใช่ไหม
ตุส
แทงตู้สเหรอ โอเค
นี่ไงฮอสเราได้อันนี้แล้ว
ได้ละ
ไอ อันที่
เรดาร์โอเคไป
เรดาร์ใช่
craft เลยแล้วก็อย่าทุบทิ้งอีกนะ
ขึ้นมาชั้นบนเลยตามมาตามมา
เดี๋ยว วางที่เดิมเดี๋ยวเขาขอเดี๋ยวเขาขอกินน้ำอะไรก่อน ทำน้ำก่อน
ชึงชึง
ทุกคนครับ
พี่ฮอสเราได้ปูปิ้นอันนี้ด้วยที่ที่ซื้อมา
โอเคใครที่เล่นเกมนี้นะครับมีอยู่อย่างเดียวที่จำเป็นคือน้ำนะครับหิวบ่อยมาก
ใช่
ถ้าใคร
นี่ไงเฮีย
ได้แล้วเย้ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
น้องขึ้นมาชั้นบนแล้วครับ
ได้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  โอเค เรดาร์เราจะตรวจจับเออเอออาเบลราเรดาร์อาเบลราโอ้โหหมุนติ้วเลยโปลิสโลบไปเขาจะดูบ้าง
โอเคโอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
ตอนนี้เรดาร์ของเราตรวจจับ เกาะหนึ่งเกาะนะครับซึ่งอยู่ไม่ห่าง
ย้อนมีอันนั้นไหม
มีอะไรอ่ะ
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำแป๊บหนึ่งก็ มีฮอตมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮอตมีอยู่อันเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็น
ไปไปขอไปกินน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หิวน้ำหิวน้ำ โอเคโอเค
จะคราฟเรือนะครับตอนนี้
ฮะครับได้แล้วเหรอ
ใช่
เอามาโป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 อยู่ชั้นสามเหรอ
อืมฮึ
เร็วรีบลง
น่าจะคราฟเรือก่อน
แล้วเขาลืมบอกไปนะครับทุกคนอย่าสงสัยนะครับว่าตรงเนี้ยเนี่ยเขาสร้างบันไดไว้สองอันทำไมคือบันไดอันเนี้ยคือแบบเป็นบันไดทางขึ้นมาอาบน้ำได้เลยจะได้
เป็นฉุกเฉินนะครับ
เป็นฉุกเฉินฉุกเฉิน ฉุกเฉินหิวน้ำหรืออะไรประมาณนี้ มันจะเป็นบันไดฉุกเฉินแบบเดินเร็วแต่อันนั้นน่าจะเร็วกว่าเนาะใช่ไหม
อืมใช่มาแบบคุ้นชินด้วยแหละ
ใกล้ใกล้ยี่สิบนาทีแล้วนะ
ยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
จะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ไม่ใช่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าก็ได้ยี่สิบห้า โอเค
ยี่สิบห้า
เก็บไม้ก่อน ทีนี้ โปลิอย่าทำนานอย่าทำคลิปนานก็ได้นะเอาสักยี่สิบสี่นาทีก็ได้
มันลากเลย อีกชั่วโมงนึงเลยก็ได้
โอ้ยโปลินานไปเดี๋ยวมันเอาลง YouTube ไม่ได้หรอกว่าต้องแบบนั้นมันคือไลฟ์สด
แต่
เฮ้ยได้ลูกกระสุนปืน
สวย
แล้วใส่กล่องก่อน
คือยี่สิบนาทีแล้วเหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้ขอดูเรดาร์หน่อย น้องนี่มันคืออะไรเนี่ยเรดาร์เนี่ย
เดี๋ยวไหนขอไปดูหน่อย
โอเค
ขอไปดูหน่อยโปลิส
แบตลดแล้วแบตลดแล้วแบตลดแล้ว
เหลือ
พี่ได้อันนี้มาด้วยเหรอ
ได้อะไร
เดี๋ยวไปเดี๋ยวส่งให้ มาดิมาดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอดูก่อน
ได้มาสองอันเลย
เราตรวจจับ อะไรได้บ้างตอนนี้เรายังไม่พบเกาะ แต่เราเจอแต่ขีด อันอะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย Fryer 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 อีกอันอ่ะโปลิสอีกอันเนี่ยเขาเก็บไม่ได้แป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยนี่นี่ไง Iceland or Page นั่นคือ
เดี๋ยวเราเราเจอเกาะแล้วเฮีย
หาเจอเกาะแล้วเหรอ
ใช่
ไหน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 
เนี่ยเฮียที่มันเป็นจุดตรงเนี้ย คือเกาะฝั่งนี้
ไหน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 
เห็นไหมที่พี่บอกพี่เห็นลางๆอยู่เกาะ
อ่ะโปลิสโปลิสจะเดิน เออจริงด้วยเห็นเห็นเห็น
ใช่ไงที่พี่บอก
จุดเล็ก
ที่พี่บอกมันคือเกาะเล็ก
ๆทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับเห็นไหมตรงทางขวาล่างนิดนึงนะครับมันจะมีจุดเล็กๆต้องตาไวนะครับต้องตาไวเหมือนโปลิส
ๆตรงนี้
นี่ไงมันขึ้นแล้ว มันขึ้นตรวจพบเกาะ
ใช่เห็นไหมพี่บอกอยู่แล้วเป็นลางๆ โอเค นั่นไงเฮียฟังฟังเฮียหลบหน่อยหลบหน่อยพี่ขอดูหน่อย
ขอดูอะไรอ่ะ
หลบหลบหลบ นี่ไงเห็นไหมเฮียมาดูดิมีมี
แป๊บหนึ่ง เออเออเออใช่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 
แล้วก็เราเจอเกาะแล้วนะครับ
เฮียว่าหน่อยดิจับเล็บ
ยัง เอ้ยหิวน้ำ ใครเปิดน้ำเนี่ย
มันจะไม่รู้ มันจะไม่รู้
ผีหรือเปล่า
จะมีได้ไงที่อยู่ชั้นล่างแล้วเราอยู่ชั้นบน
เนี่ย เนี่ยฮอตเพิ่งลงมา
โอ้ยแล้วมันเปิดน้ำไม่นานยัง
อืมเพิ่งเปิดเมื่อกี้เหรอ
อืม มันก็ไม่รู้ว่าพี่ลงมานานแล้วอะ
อาจจะเกมบั๊ก
ไม่น่าเกมรวน แล้วก็นะครับตอนตอนนี้นะครับมันก็จะ เออ
ตอนนี้นะครับหิวน้ำหิวน้ำ
งั้นเราเราเล่นจนสว่างไหมเฮีย
สว่างมันก็อยู่หลายนาที
กี่นาทีก็ได้แต่ว่าจนสว่าง
ไปนอนก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวฮอตขอกินน้ำก่อน
อ๋อแบตหมดแล้วเฮีย
แบตนี้แบบอ่ะ
ใช่
ไปชาร์จไปชาร์จ
แบตนี้ ชาร์จแบต หมดแล้วดูดิมาเติมแล้วใช้ไม่ได้
อ๋อนึกว่าแบตโทรศัพท์โอลิฟ แต่เราตรวจพบเกาะแล้ว
ใช่ ว่ามีเชือกไหม
ทีนี้ เชือกเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเชือก
ยืมหน่อย
โอ้โหมีเป็นกองเลยเดี๋ยว
ขอหน่อย
เอาไปสามสิบห้า
เธออยู่ไหน
สามสิบห้านะ
แล้วไอ้เนี่ยใบใบเตยใบตองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ใบตองมันคือสาลาย
ใช่สาลายมีไหม
มีสามอันอะ
เอามามา
ไป ตอนนี้นะครับไม่รู้ทำไมพ่อค้ามันต้องหนีไปนะ ปกติไม่เคยหนีนะ
ใช่ทำไมพอคิดมันหนีไป
ใครรู้บอกคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าทำไมพ่อค้าต้องหนีเรา
โอเค ใช่
เราเพิ่งขายของได้แค่บาทเดียวเองอะ แล้วพ่อค้าก็หนีไปเลย
ผมยังไม่ทันขายของนะครับมันก็หนีไปแล้ว แค่ออกมาจากเรือแค่นั้นเองพอย้อนบอกว่าพ่อค้าหนีไปแล้ว ก็หันกลับไปดูอ้าว
หายไปเลย สงสัยว่าพ่อค้าพ่อค้าตัวจริงหรือตัวปลอม
หรือว่าพ่อค้าติดธุระ ไม่จะเป็นไปได้
แล้วพ่อค้าจะมีธุระอะไรกลางทะเล
ไม่แบบ คนยิงปืนไงเฮีย
แล้วเมื่อกี้ยังไม่เห็นใครยิงปืนเลยนะนอกจากโปลิสเนี่ย
คน ไม่ใช่ มันคนละโลกไง บางทีแต่ว่าพ่อค้าเห็นนะ แต่เราไม่เห็นไง
ไม่น่าใช่นะโปลิสบอกคนละโลกก็ต้องคนละโลกสิ เนาะ
ก็จะสว่างแล้วนะครับ
ใกล้จะสว่างมันนี่มันเขาเรียกสว่างแล้ว
ใกล้แล้วครับ ตีห้าแล้วครับ
ตีห้าก็คือครึ่งเช้าครึ่งคืน ใช่ไหมเขาเรียกแบบเดียวแล้วเปล่าใช่ไหมเราเดี๋ยวลืมฉันลืมแล้ว
ไม่รู้
โปลิสมาช่วยเผาน้ำหน่อย
เอาใบตองมาให้พี่น้อยสาลาย
เราฮอตไม่มีแล้วโป ฮอตฮอตบอกว่าไม่มีแล้ว ฮอตเพิ่งคราฟไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เออเมื่อกี้ลืมอะไรไป อ๋อ น้ำ ตอนนี้เขาอยากให้ดูมากเลยนะครับว่าดูต้นมะพร้าวลูกเขียวไม่เหมือนบนแพของพ่อค้าเลย
ยังไงครับ
เฮ้ยเก็บได้แล้วหรือเปล่าหรือรดน้ำอ๋อแค่รดน้ำเดี๋ยวเก็บได้ปะยังเก็บไม่ได้ต้องโตกว่านี้
ขอดูเลยได้
เฮ้ยดูดิทำไมมันยืดอ่ะ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ มันยืด
อืม
มันยืดนิดหนึ่งมันเริ่มยืดขึ้นเห็นไหม แล้วมันก็ผอม
แต่ทำไมไม่
มันยืดอ่ะ มันเหมือนมาจากต่างดาวอ่ะ เดี๋ยวน้ำเสร็จยังเนี่ย อ่ะ ยังไม่ทันเติมน้ำเลยเผื่อไปเติมอะไรก่อนไปเติมต้น <laughs> เออ โคโคนัท
ตอนนี้นะ วันนี้วันนี้นะครับผมพูดถึงนะครับเย้ฝนตกแล้ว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 
อ้าวโฟเตอร์ เออเย้ ไปไปที่เครื่องกรองน้ำฝนนี่
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเย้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  เย้เย้ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
โพลิสร้างทำไมเต็มไปหมดเลยโพลิส
อะไร
โพลิสร้างอันนี้ทำไม
พี่บอกแล้วไงฝนตกปุ๊บพี่สร้างเลย
ฝน
ไหนทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ดี ฮะ
ไม่ขึ้น
ก็ไม่รู้สิ มันต้องรอแล้วป่ะรอเวลา
อ๋อนี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไงเฮีย นี่ไงเฮีย
ไหนไหนไหน
นี่ดูดิไหนเนี่ยดูดิพี่พี่ตักได้
ตักได้เหรอ
เออ
เฮ้ยไหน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 โพลิสเอาไปหมดอ๋อนี่ไงตักได้
ไม่ต้องรอ
กินเลย นี่ไงว่าแล้วมันต้องเป็นเครื่องกรองน้ำฝนนะโปลิสเด็กอ่านหนังสือไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะโป
มันไม่ค่อยออก
มันก็
มันก็อ่านออกอยู่
มันก็เขียนอยู่นะว่ามันคืออะไรอะ มันคืออันนี้ใช่ไหม
มันคือ power dioxide
water growter มันก็คือเครื่องกรองน้ำฝนนั่นแหละอืมแค่นั้นแหละจบข่าว
พอแล้วไหมเฮีย
พอแล้วเหรอ
พอแล้วมั้งอืม
จบคลิปเหรอ
แล้วแต่เลยจะจบหรือไม่จบ
โอเค จบเลยก็ได้เพราะมันนานแล้วโอเคทางคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Master Horse Channel ด้วยนะครับ
แล้วก็ Channel แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องโปลิสแล้วก็ช่อง Master Horse Channel ด้วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปช่องให้นะครับ
นะคะ
โอเค บ๊ายบาย